เพชรสีดำมีด้วยเนาะเพชรสีดำ
อ่าพูดดี เพชรสีดำอ๋อแล้วท่าน
เม็ดใหญ่ที่สุดในโลก
ขาว เม็ด
เพชรสีดำ
เพชรสีดำ
ห้าล้านดอลลาร์ คาดว่าจะมีราคาห้าล้านดอลลาร์
ไทยโพสเหรอฮะ ไทยโพส
Black Diamond ค่ะ
เพชรสีดำ
Black Diamond
มันมีจริงเหรอ
ใช่เพราะว่า
นี่ไงเขาจะเขาจะประมูลขายกัน
เปเล่ไงเพชรเพชรดำ
อืม
อยู่ที่
เขาบอกไข่มุกดำอันนั้นไข่มุกดำ มีฮะมีแบล็คดำ
ไข่มุกดำ
มันถูกกดทับ
เป็นเพชรแท้ไหมเขาบอก Black Diamond
เป็นล้านล้านปี
มันคืออย่างไร
มันมีสีออกดำอะฮะ
สีดำธรรมชาติเนี่ย
เดี๋ยวให้ดู
มันเป็นถ่าน
อินิกมา
นี่ฮะ
มันเป็นถ่าน
เป็นวัสดุตามธรรมชาติเพชรก็คือถ่าน
อินิกมา
Natural Diamond
สีดำที่เห็นเกิดจากคาร์บอนหรือกราไฟต์หรือธาตุเหล็กก่อตัวเป็นรูปผลึกมลทินที่รวมตัวเป็นจำนวนมากในเนื้อเพชรถูกกลืนแสงภายนอกไว้หมดดูดกลืนแสงภายนอกไว้หมด
อืม
อ๋อมันมีในเพชรนั้นมันมีมลทินอยู่ครับ
มันยังไหม้ไม่หมดเลย
มีคาร์บอนเออมันไม่ไม่หมดใช่
นี่ไง ขาวขาวนี่ไง
ไหม้ไม่หมดมันก็เลย
เขาก็บอกว่ามัน
สีดำ
มันมันไม่ไม่ไม่บริสุทธิ์ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนของมีตำหนิเหมือนกับไม้ด่างอ่ะ
แล้วหายาก
อ่า
ชื่อว่าอินิกมา
อ่าใช่ใช่
ครับอินิกมา
โอ้จัดที่นครดูไบซะด้วย
ทำให้มีราคาขึ้นมา
เอ๊สงสัยทักษิณจะไปประมูลซื้อสระมัง
อันนี้มันโฆษณาละ <laughs> เดี๋ยวเราหา เพชรสีดำ
พ่อครูไปอ่านโฆษณาแล้วมั้งนะ
ใช่
อ๋อโฆษณาไปโฆษณาเพชรแน่เลยเมื่อกี้
ใช้ อ่า
หนักห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า
โอ้ย
โอ้โหห้าห้าตัวเลย หนักห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้ากรัต
เพราะว่ามันยัง
อืม
มันยังไงอ่ะมันยังไม่ได้ที่อ่ะมันยัง
อืม
ยังไม่เป็นเพชรดี มันต้องผ่านการ
นั่นมันไม้ด่าง
เมื่อสองพันหกร้อย ล้านปีก่อน เกิด เกิดเมื่ออุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก
โอ้โห
เมื่อ สองพันหกร้อย ล้านปีก่อน
โอ้โห
มันไปคำนวณได้ยังไง
โอ้ย
ไปนับมาจากไหน
เออ
มันเอาอะไรมันนับนะคาร์บอนฮะมันเขาเรียกมีอะไรการใช้ คำนวณอายุด้วยคาร์บอน ไอโซโทปมันเป็นพวกกัมมันตรังสีไอโซโทป
เจรไนให้เป็นห้าสิบห้าเหลี่ยม
ให้
เอาละหลอกกันไป
สมมุติกันว่าสวยอ่ะ
บ้าบอคอแตกกันไป
เป็นตัวอย่างของหายากมีค่า
เออมันก็หายากอะไร
เหมือนพระเครื่องนะครับ
อ่าอ่ามันพัก
เหมือนพระเครื่องเนี่ยปั่นกันขึ้นมาโอ้
อ่าพัก
จริงๆแล้วเนี่ยนะพระอรหันต์นี่หายากที่สุด
โห
เออ
คนเป็นพระอรหันต์นี่หายากที่สุด แต่คนไม่สนใจ ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องไม่ศึกษาจริงๆแท้ๆเหมือนคนในยุคหนึ่งหนึ่งยุคพระพุทธเจ้าหรือยุค ยุคนี้ก็มีแต่พวกชาวอโศกที่สนใจนอกนั้นมันก็สนใจแต่มัน เอ๊ยยังไง เขาก็สนใจเขาก็อยากได้นะแต่เขาไม่กล้าไม่มีใครกล้าตัดสินแล้วก็ ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นพระอรหันต์นะเขาก็บอกไม่ได้เขา เขาก็ตีคุ้มไปว่าไม่ให้บอกพระพุทธเจ้าไม่ให้บอกมีพระพุทธเจ้าไม่ให้บอก ในพระไตรปิฎกตำนานมีตั้งเยอะตั้งแยะเป็นพระอรหันต์องค์ไหนท่านก็บอกตัวเอง เรานี่แหละเป็นอรหันต์นะอรหันต์นะ ท่านก็บอกตัวเองทุกคน แต่มันถ้าไปกบเกลื่อนว่า
นะ
ไม่ได้บอกไม่มีพระองค์ไหนบอกตัวเองเป็นอรหันต์จะบ้าเหรอ ไม่บอกได้จะรู้ได้ไงพระอรหันต์ ก็มีแต่พระอรหันต์เดาเอา ยุคนี้มีแต่พระอรหันต์เดาเอา พอไม่บอก <laughs> ไม่บอกแล้วมันจะรู้ได้ไง
แต่พุทธเจ้าตามหานะครับอะไรอะแสวงหา
ฮะ
แสวงหาสมัยพุทธเจ้า
อะไร
เขาแสวงหาพระพระอรหันต์พระพุทธเจ้าไงพุทธเจ้าเกิดพระสารีบุตร พระอะไรก็ไปตามหา สมัยนี้บอกพระโพธิสัตว์
อืม ก็ไม่มีพระเจ้าแล้วไม่มีใครกล้า เพราะไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริงจะมากล้าบอกว่าเป็นพระเจ้าได้ไง
ก็มีพระโพธิสัตว์แบบอะไรแปลกๆออกมา
ก็โพธิสัตว์นะก็ว่าไป
ก็ ปัญจวัคคีย์ก็ไปตามหาอยู่ ขนาดพระเจ้ามาบอกว่าเรานี่แหละเป็นพระเจ้าแล้วยังไม่เชื่อเลย
เออ เออไม่เชื่อ
ใช่ โอ้ยนี่มันคุยกันไปเรื่อยเลยเวลาแล้วเนี่ย
โอ้ หมดเวลา
สัพเพเหระพระภิกษุเผาตัวจนถึงพระอรหันต์หายากกว่าเพชรสีดำ
อืม มา
เอาละอย่างน้อยก็ได้ประเด็นนี้แหละ
ตั้ง ตั้งแต่หัวปีชุบแป้งทอดมาเป็นพระอรหันต์ตัวเอง
เนี่ยครับครับเขาเรียกว่าสัตบุรุษนี้ยังไงยังไงก็มาจบที่อรหันต์อยู่ดีอะคืออะไร
เอาละไปแล้วนะเอาสาธุ
อ่าเนาะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกราบนมัสการลา
ขอบคุณนะคะ
อ้าวเสร็จ
ขอบพระคุณค่ะ
ทุกท่านค่ะ
งานเสร็จงานโสเล
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมทุกคน
โสเลเช้านี้จบ
เปิดหน้ามามีตั้งสามสิบเอ็ดคนนะวันนี้
โอ้โห เด็กคนนะ
เป็น
อ่า
สาธ
ร้อยเป็นุร้อยเขาไม่ได้เปิดจอ
เห็นหน้าเห็นตา
อ๋อแม่อยู่ในครัว
มา
สาธุ